ครับรังผึ้งครับ ต่ำๆ รังสวยๆเลย ไม่รู้จะมีน้ำไหมครับเดี๋ยวลองดูครับ มีน้ำมีท่าไหม ตามมาตั้งไกลครับ รังสวยๆต่ำๆกับต้นกระถินน้อยๆเกลือคุมๆ เดี๋ยว ทำครบพร้อมนะครับเดี๋ยวจุดครบเลยครับลุยเลย แม่ผึ้งหลวงมากินหน่วยมะม่วงครับกินมะม่วงสุก เดี๋ยวคอยดูว่าจะบินไปทางไหน ได้การนะครับงานนี้ ไปดูดอกพริกกระตอมเต็มครับแต่ว่ามันลมแรงไม่รู้บินไปทางไหน วันนี้ได้ ดูกินมะม่วงสักหน่อยมะม่วงสุกอาหารโปรดเลยนะครับ มาอีกแล้วครับ โอ้กินใหญ่เลย โอ้ทางหนุนทางนึงก็มีครับ จูดโอ้เห็นบินไปทางหนุนตัวนึงแล้ว เดี๋ยว ครับ นี่ ครับผมสวัสดีครับพี่น้องทุกคนทุกท่านครับ FC ชาวไทยและก็ต่างชาติด้วยครับ วันนี้หมายน้ำผึ้งป่าก็ออกล่าหาความหวานเหมือนเดิมครับ ก็ได้เห็นตัวผึ้งมันกินมะม่วงสุกครับเมื่อวานนี้ ยังตามไม่เจอ ครับแต่วันนี้ตามขึ้นมาแล้วครับทิศทางที่ผึ้งบินครับ มาเจออยู่รังนึงครับ แต่ไม่รู้ว่าจะมีน้ำมี ท่าไหมครับรังมันก็ใหญ่พอสมควรอยู่ครับ ก็อยู่ไม่สูงนะครับต่ำๆต้นกระถินน้อยครับ ครับ ชื่นชอบถูกอกถูกใจก็เป็นกำลังใจให้ได้ครับหมายน้ำผึ้งป่าครับ เดี๋ยวเราไปดูรังผึ้งกันเลยครับโอเคครับ ครับรังผึ้งครับ ต่ำๆรังสวยๆเลย ไม่รู้จะมีน้ำไหมครับเดี๋ยวลองดูครับ มีน้ำมีท่าไหม ตามมาตั้งไกลครับ รังสวยๆต่ำๆกับต้นกระถินน้อยๆเกลือคุมๆ เดี๋ยว ทำครบพร้อมนะครับเดี๋ยวจุดครบเลยครับลุยเลย ครบก็ไม่ค่อยเป็นใจเท่าไรครับไม้มันเปียกหายาไม่มีครับ หลังพึ่ง โอ้รังสวยเลยครับ รังสวยเลย นี่แก่ไปแล้ว ครับดูน้ำสิ โอ้หัวน้ำปิดตาครับ พอได้พอได้ครับ น้ำปิดตาอยู่ครับ น้ำปิดตาน้ำปิดตา โอ้โห พี่เมียเจ้าดูน้ำดู พอได้ครับพอได้ครับลามคอนมาหน่อยนึง โอเคครับเดี๋ยวหาบ่อนตั้งกล้องจักนิดก่อนก็เลย ครับ ตั้งกล้องจักนิดก่อน เดี๋ยว นี่ ตามมาเจอแล้วครับ ทำดีอยู่ น้ำปิดตาครับได้อยู่แล้วครับ 2-3 โล ได้กินไม่ได้ ใช้ยืนบนเครือ เกสรครับเกสร โอเค น้ำไหลจุกเลย น้ำลามคอนจะมาล้างออกแล้ว ล้างออกแล้วครับ โอ้ ยืนมาขนาดเลย น้ำมันลามคอนครับตรง ปลากระดูดน้ำใหญ่เลย มีที่ยืนเลยครับ ขึ้นไปบนนู้นก็ขึ้นไม่ได้ ปาดตรงไหนได้หรือเว้ย ยืนบนเครือเลย ไม่มีเครืออยู่ลงไป ครับ ผมกระทับหมดแล้วแหละมันสดเลย ผมอยู่ข้างใต้นี่ ออกออกออก เดี๋ยวเข้าไว้ ครับน้ำผึ้ง ของแท้เลยครับ สดเลยแหละ เอาออก พอได้อยู่ครับ แม่ฝนหลายนะครับ มัน ออกออกออก พอได้อยู่ครับ พอได้ค่ากับเขาอยู่ครับ ลูกค้าสั่งเมื่อเช้าเนี่ย เดี๋ยวผมโทรหานะครับเด้อท่านบอกให้ผมโทรกลับ ได้แล้วครับน้ำผึ้ง เออหือ ได้อยู่ 4-5 โลได้อยู่ครับ ย่าม กล้องอาจจะเบี้ยวนะครับต้นมันน้อยๆครับ ก็ถุงขาดไปอีก ก็ยาม ก็ถุงน้ำหวานขาดไปอีก น้ำคอนมาหน่อยนึง โอ้ ถอดโม่งก่อน ถอดโม่งก็สลัมตากูซะอีก มีก้อนหนึ่งครับลามคอน เรียบร้อยครับ ไปลงครับ หลังครับ หลังก็ ค่อนข้างจะแก่ไปหน่อยนึงแล้วครับแต่ยังใช้ได้อยู่ครับจำเป็นต้องปาดลังครับเพราะว่าผึ้งมันลามคอนครับ ไม่เอาน้ำก็เสียดายครับ ครับผม ลงมาแล้วครับ หวานก็ได้อยู่นี่ครับ ผลงาน 3-4 ขวดได้อยู่ครับ ลังอ่อนครับมันไม่อ่อนแล้วครับดังแก่แล้วครับแต่หนอนก็อ่อนอยู่ครับ ชื่นชอบถูกอกถูกใจก็เป็นกำลังใจให้ได้ครับหมายน้ำผึ้งป่าครับ FC ท่านใดก็ ที่จะสั่งน้ำผึ้งก็ ดูใต้คลิปนะครับเด้อมีเบอร์โทรมี Facebook ไลน์เพิ่มเพื่อนได้เบอร์โทรครับใต้คลิปนะครับเด้อ ชื่นชอบก็กดถูกใจให้ได้ครับ ก็ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมคลิปครับ ให้โชคดีมีความสุข ทุกคนทุกท่านมีเงินมีทองใช้ตลอดปีตลอดไปครับจากผมหมายน้ำผึ้งป่าครับสวัสดีครับ ครับ ขึ้นมาเหนื่อยฟรีครับ ตำนานผึ้งเทา ครับ โอ้โห น้ำหวานครับ ฝ่อหมดแล้วครับ เหลือก็เหลือไม่หลายอ่ะ หวานฝ่อหมดแล้วครับ